ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
F สิบหก บินถี่พร้อมทิ้งไข่ค่ะ รถถังเขมรฝั่งลาวขยับเข้าไทย อีแตะหลายสิบจ่อบุกช่องตาเฒ่า เขมรเริ่มเคลื่อนไหวผิดปกติค่ะ ย้ายรถถังจากฝั่งลาว ทหารอีแตะหน้าชายแดนขนกำลังพล แน่นช่องบ้านตาเฒ่า กลิ่นการปะทะเริ่มจะใกล้เข้ามาทุกทีนะคะ เชื่อว่าไม่ได้มีใครเฝ้ารอค่ะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยต่างก็เฝ้าสังเกตค่ะ เพราะว่าการขยับตัวแต่ละทีของเขมรเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อพี่น้องร่วมชาติของเรานะคะ และเราก็ไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าเขมรนั้นมันจะทำอะไร หรือว่ามันจะยิงอะไรเข้ามาในฝั่งไทยนะคะ เพราะว่าทหารเขมรเนี่ยมันก็ไร้ระเบียบวินัยค่ะ ไร้การควบคุมหรือก็ไม่มีความเป็นทหารมืออาชีพเลย เหมือนแค่กลุ่มโจรติดอาวุธที่คิดจะทำอะไรก็ทำ แล้วก็คาดเดาได้ยากด้วย โดยในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกเก้า ค่ะ ชัดเจนมากๆนะคะว่ามันมีการขยับเคลื่อนไหวค่ะของกองทัพกัมพูชา ซึ่งดูแล้วก็น่าจะผิดสังเกตค่ะ เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกานะคะ มีการเปิดเผยจากเทเลแกรมของทหารเขมรค่ะ เป็นคลิปการรวมตัวกันของกองกำลังจำนวนมาก เท่าที่นับนะคะ ก็หลายสิบนายค่ะ รวมตัวกันบริเวณช่องตาเฒ่า โดยอ้างว่ารวมตัวกันเพื่อจะพากันลาดตระเวนพื้นที่ค่ะ ต่อมาค่ะเมื่อช่วงเที่ยงของวันเดียวกันนะคะ ที่เพจ Army Military Force ค่ะ ก็ได้มีการโพสต์คลิปการเคลื่อนย้ายรถถังค่ะ อ้างว่าย้ายมาจากฝั่งชายแดนลาวมาที่ชายแดนไทย ซึ่งน่าสนใจมากนะคะว่านี่คือการเตรียมเคลื่อนย้ายกำลังชายแดนทั้งหมดมาพุ่งเป้าที่ชายแดนไทยหรือเปล่า ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะทางด้านของเพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่า เอฟ สิบหก ไทยบินบ่อยครั้งและตลอดแนวมากขึ้นในวันนี้ ซึ่งก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะการที่กองทัพกัมพูชาเริ่มจะเคลื่อนย้ายทำสงครามกันแล้ว และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก